วันนี้เราจะมาทำอาหารให้พี่รปภกินกันครับพี่อยากกินอะไรบ้างครับวันนี้
อ่าผมเห็นพี่บริการทำอาหารญี่ปุ่นใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
ข้าวหน้าหมูญี่ปุ่นละกัน
ข้าวหน้าหมูญี่ปุ่น
ครับผม
โอเคครับข้าวหน้าหมูญี่ปุ่นไดจูไดจูเฮ้ยอยากกินข้าวหน้าหมูใช่ไหมครับเดี๋ยวจัดให้เนี่ยวัตถุดิบของเราทุกคนเป็นเมนูที่ทำง่ายพอสมควรนะไม่ยากและไม่ง่ายเกินไปครับหั่นหอมกันก่อนเลย ขั้นตอนแรกนะครับแน่นอนเราก็ต้องตั้งเตาใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ตั้งแบบนี้พี่
เอาเหรอมาครับใส่น้ำมันกันเลย อ่า พร้อม โอเค แก๊สเปิดแล้วนะครับขั้นตอนแรกเราก็จะ ผัดหอมกันเลยใส่กันเลย โอเคครับเราผัดไปเรื่อยนะให้หอมมันออกใสๆสักนิดนึงแล้วเราก็จะใส่เนื้อสไลด์นะครับ อุ้ยนี่เริ่มใสแล้วทุกคน มาครับนี่คือเนื้อหมูสันคอสไลด์ครับทุกคนอย่างดีเลยตัวนี้ อ่า ใส่เข้าไปเลย วาบ นี่เราใส่แบบเน้นๆเลยนะ ต่อมานะครับนี่นี่คือน้ำซุปปลาใส่เข้าไปเลยครับนี่ประมาณนี้ นี่โชยุนะครับผม ใส่เข้าไปนี่เพิ่มสีสันนี่ประมาณนี้คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับทุกคน มาครับอย่างสุดท้ายไข่ดี ว้าว อย่างนี้เลย กลิ่นหอมมากขั้นตอนนี้จะไม่คนเยอะมากแล้วนะครับมาครับผมอย่างสุดท้ายจริงๆนี่ใส่เลย ทุกคน โรยหน้าโหกลิ่นแบบหอมมากคือปอบหอมมาก
春告げの風渡り。
เสร็จแล้วครับผมเป็นไงน่ากินสุดๆโอ้โหพี่รปภคงจะดีใจแน่ๆเลยครับนี่ผมทำสุดฝีมือเลยนะครับเนี่ยเอาไปให้พี่รปภกันมาแล้วครับพี่ข้าวหน้าเนื้อ
โอ้โหน่าทานจังเลยครับผม
โอ้ยทำเพื่อพี่เลยนะครับเนี่ย
อืม
เป็นไงครับ
รสชาติหอมมากเลยครับอร่อยมากเลยครับผม
เนี่ยพอดีกำลังพี่เขากำลังเลิกงานนะครับทุกคน
เออพอดีสบู่ของคุณเอิงนะครับ
เลิกใช่ไหมครับ
พอดีใช่ครับผมพอดีใช้ดีมากเลยหน้าไม่มัน หอมสบู่มีกลิ่นหอมพอดีกดสั่งในตะกร้าแล้วมันไม่มีเลย
อันนี้ กดในตะกร้าไม่มีเหรอครับ
สินค้าหมดครับ
ตัวนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมตัวนี้เลยครับ
โอ้คือพี่ตอนนี้ขายดีมากสินค้าหมดแล้วครับพี่ถ้าพี่อยากได้ใช่ไหมครับ
ต้องทำยังไงบ้างครับ
โอ้วันที่เจ็ดนี้เลยครับเจ็ดธันวาคมนี้ของเข้า คือพี่ต้องกดให้ทันเลยนะ
ต้องรีบกดเลยใช่ไหมครับ
ต้องรีบกดเลยครับเดี๋ยวของหมดอีก
ได้ครับผม
คือต้องรีบตุนไว้เลยใครอยากได้นะครับวันที่เจ็ดธันวาคมนี้ รีบเลยนะครับ